จากสลัดนะครับเรามาทำของหวานกันบ้างดีกว่าถ้าเผื่อมองในแง่ของของหวานนะครับอะไรที่เป็นสลัดได้เนี่ยก็อาจจะเป็นสลัดผลไม้นะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ทำสลัดผลไม้ครับเราจะทำพาเฟ่ส้มครับพาเฟ่ส้มก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบของหลายๆอย่างที่มีรสส้มไม่ว่าจะเป็นซอสรสส้มเนื้อส้มสดๆผิวส้มเชื่อมหรือเยลลี่รสส้มนะครับ อ้าวแล้วล่ะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการทำผิวส้มเชื่อมกันก่อนดีกว่านะครับผมใช้น้ำเย็นนะฮะ นะครับเราใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับในหม้อแล้วก็ ผิวส้มนะครับ ผิวส้มทำไม่ยากครับผมเราปอกเปลือกส้มออกมานะครับ สำหรับตัวผิวส้มที่เราจะนำไปเชื่อมนะครับเราจะใช้แต่ผิวบางๆนะดังนั้นส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยครับ เราซอยออกนะครับเราค่อยๆแล่ออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ซอยให้เป็นเส้นๆครับ ผมจะเอามาใส่ในหม้อนะฮะน้ำยังเย็นอยู่นะครับ เราจะต้องลดความขมของเปลือกส้มนะครับโดยการนำไปลวกในน้ำนะครับใส่น้ำให้ท่วมนะฮะ ตั้งไฟครับ หลังจากที่เดือดนะครับเราก็จะนำออกมานะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปใหม่ทำอย่างนี้ซ้ำกันนะครับทั้งหมด3รอบครับเพื่อเป็นความลดความขมที่อยู่บนผิวของส้มนะครับสำหรับตัวส้มที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเอาเนื้อออกมาเป็นกลีบๆนะครับ วิธีก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็หั่นส้มออกมาอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะกลีบๆนะครับแล้วก็นำขึ้นมาพักครับ ตัวส้มที่เหลือนะครับเราก็สามารถเก็บไว้คั้นน้ำได้นะครับเราก็ทำซ้ำให้หมดทั้ง2ลูกนะครับ เอาละหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เรายกออกมาจากความร้อนครับกรองครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปใหม่ครับ นำไปตั้งไฟใหม่นะครับทำซ้ำแบบเดิมครับเป็นจำนวน3ครั้งเพื่อลดความขมของผิวส้มครับ ในระหว่างนี้ครับเรามาทำซอสส้มกันเราก็จะมีนมนะครับมีครีมครับ ตั้งไฟนะครับใช้ไฟอ่อนๆก็พอครับเราใช้ไข่แดงนะครับทั้งหมด3ฟองครับ ไข่ขาวเราแยกออกมาไว้นะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตีให้เข้ากันนะครับ และแน่นอนว่ากลิ่นส้มจะเป็นกลิ่นส้มไม่ได้ถ้าเรานี่ไม่มีอันนี้นะฮะอันนี้เป็นกลิ่นส้มครับ Pure Orange Extract แปลว่าเป็นกลิ่นที่สกัดมาจากส้มตามธรรมชาติจริงๆนะครับใช้ทั้งหมด1ช้อนชาครับ เอาละละกลับมาดูที่นมกับครีมของเรานะครับเดือดแล้วผมเท มาใส่ส่วนประกอบของไข่นะครับ หลังจากคนให้เข้ากันแล้วนะครับเราเทกลับมารวมกันครับ แล้วก็นำมาตั้งไฟในการนำตั้งไฟครั้งนี้นะครับเราจะไม่ใช้ตะกร้อนะฮะเราจะใช้ช้อนคนครับเวลาที่เราคนนะครับและอยู่ตรงหลังช้อนเนี่ยฮะเราลองกรีดดูนะฮะอันนี้ถือว่าเคลือบได้แล้วนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเรากรองนิดนึงครับ เอาละเราได้ซอสส้มที่เนียนดีแล้วนะครับนำไปพักในตู้เย็นครับสำหรับผิวส้มของเรานะครับที่เราบรันช์กับน้ำร้อนนะฮะหรือว่าต้ม3ครั้งแล้วเนี่ยนะครับเมื่อครบ3ครั้งแล้วนะครับใส่กลับลงไปในหม้อครับน้ำตาล50กรัม แล้วก็น้ำนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ เวลาที่น้ำระเหยนะครับและน้ำเชื่อมเข้มข้นขึ้นนะฮะ ผิวส้มเนี่ยจะมีลักษณะที่ใสขึ้นนะครับถ้าเราต้องการให้เป็นเหมือนทอฟฟี่นิดๆนะครับเป็น candied orange peel นะครับ เป็นเหมือนผิวส้มเชื่อมนะฮะเราทำ ค่อยๆคนให้น้ำเชื่อมระเหยไปหมดเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เขาแข็งมากยังอยากให้เขานุ่มๆนะฮะ สักครู่ก็เอาออกได้แล้วครับ เอาละสำหรับผมพอแล้วนะครับไม่ต้องแห้งมาก เพื่อให้เขาเย็นตัวลงเร็วๆนะครับ ผมเอาลงมาพักในถาดครับ ผิวส้มนี่เวลาที่เราทำเสร็จแล้วถ้าเราจะเอาเก็บไว้ทำขนมอะไรได้หมดเลยนะครับ พักนะครับพักให้เย็นตัวสนิทดีนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีเยลลี่ส้มด้วยซึ่งวันนี้พลทำเยลลี่ส้มไปเรียบร้อยแล้วในการทำเยลลี่ส้มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยแล้วก็ใส่น้ำตามที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องนะครับนำไปแช่เย็นให้แข็งตัวดีซึ่งวันนี้เราทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมทำใส่พิมพ์ไว้เลยแต่เดี๋ยวเราจะมาตัดให้เป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์นะฮะแล้วก็ตัดให้สวยงามครับ ตอนนี้นะครับเรามีทั้งเยลลี่ส้มเรามีทั้งส้มสดมีซอสส้มมีผิวส้มเชื่อมนะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดลงจานสวยๆกันเลยดีกว่าครับ เยลลี่ ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่บางคนทิ้งนะฮะผิวส้ม อันนี้นะครับจะเป็น white chocolate chip ที่เมล็ดไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นพาเฟ่ส้มนะครับหรือเราจะจัดใส่จานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเผื่ออยากจะเพิ่มสีเขียวๆนะฮะ เราก็อาจจะหาใบมิ้นท์นะครับตกแต่งลงไปครับ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของการรับประทานของหวานที่มีรสชาติของผลไม้สดชื่นสดชื่นแบบส้มนะครับและนี่ก็คือพาเฟ่ส้มครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดเมนูในรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายๆครับกดปุ่ม Subscribe เลยครับ